เป็นปกติอยู่แล้วที่เวลาเราจดจ่อกับอะไรบางอย่างนะคะ เช่นทำหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงานหรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็พบว่าอัตราการกระพริบตาต่อ หนึ่ง นาทีเนี่ยลดลง ในคนปกติเนี่ยนะคะ จะต้องกระพริบตา
อืม
หนึ่ง นาทีเนี่ย สิบสองถึงยี่สิบ ครั้ง แต่เพราะว่าถ้าช่วงที่เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำงานอยู่มากๆเนี่ย ก็เราก็อาจจะเหลือไม่ถึง สิบ ครั้งต่อนาทีเลย
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Life ไลฟ์สไตล์ที่ดีเพื่อการใช้ชีวิตที่ Healthy กับผมโจอี้ทาง Health Addict นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของสายตากันอีกครั้ง แต่ว่าจะเป็นเรื่องอาการตาแห้ง ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานเป็นเวลานานจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือ จ้องคอม หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบดูซีรีส์ใน Netflix เนี่ย บางทีมันเกิดอาการตาแห้งเกิดขึ้น มันก็จะมีความระคายเคืองแสบตา หรือแม้กระทั่งไม่สู้ลมสู้แสง บางคนมีน้ำตาไหลออกมา แต่มันอาจจะฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับว่าเฮ้ยตาแห้งแต่ทำไมน้ำตามันไหลเยอะ ยิ่งช่วงนี้โควิดนะครับทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย เริ่มสังเกตตัวเองว่าเออตั้งแต่ใส่หน้ากากเนี่ยทำไมอาการตาแห้งมันถึงเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าอาการตาแห้งมันเกิดจากอะไรกันแน่ และถ้าตาแห้งจะทำยังไงให้มันไม่แห้งนะครับ วันนี้จะพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ แพทย์หญิงศศิใหญ่สว่างนะครับจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตา และการผ่าตัดแก้ไขสายตา สวัสดีครับคุณหมอศศิ
สวัสดีค่ะ คุณโจอี้
คุณหมอครับถามมาเลยว่าอาการตาแห้งเนี่ยมันถือว่าเป็นอาการหรือว่าเรียกว่าเป็นหนึ่งโรคได้เลยครับคุณหมอ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตาแห้งก็ถือว่าเป็นกลุ่มโรคได้เลยนะคะ เพราะมันทำให้เกิดความไม่สบายของดวงตา
อืม
แล้วก็เราก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆเป็นความเจ็บป่วยชนิดนึงเหมือนกันก็นับว่าเป็นโรคตาแห้งได้เลย
อืม แล้วตาแห้งแบบไหนครับคุณหมอเราถึงจะรู้สึกได้แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยแหละที่มันแห้งแบบผิดปกติอะครับ
ค่ะ ก็คือเริ่มได้ตั้งแต่สิ่งที่แบบเป็นน้อยๆมากๆ เช่นเหมือนแสบตานิดๆ ไม่สบายตา ไปจนถึงรู้สึกว่าเคืองเคืองตา หรือว่ากระพริบตาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือน เอ๊ะ มันมีอะไรสิ่งแปลกปลอมอยู่ในตาหรือเปล่านะคะ ไปจนถึงหนักๆตา บางคนก็จะเริ่มมีแดงๆที่ตานิดๆหน่อยๆ หรือว่าบางคนเนี่ยพบว่าตัวเองตาเบลอ ก็คือเหมือนแบบ เอ๊ะ ตาฉันเบลอ แต่ว่าปรากฏว่ากระพริบกระพริบเยอะๆ แล้วอ่ะหายเบลออะไรเงี้ยนะคะ ตามัวเป็นๆหายๆแบบนี้ก็เป็นอาการตาแห้งได้ ซึ่งอาการตาแห้งเนี่ยหลากหลายมากเลย แต่ก็คือเกิดจากการที่น้ำตาไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
อ๋อ
ก็ทำให้เกิดอาการตาแห้ง ซึ่งอาการหลากหลายนำมาสู่กลุ่มที่ทำให้เกิดอาการไม่สบายตา
แล้วจากสาเหตุปกติที่คุณหมอมักจะเจออะครับคนที่มีอาการตาแห้งมันน่าจะเกิดจากอะไรบ้างอะครับ
พวกกลุ่มอาการตาแห้งเนี่ยค่ะ เราก็จะ แบ่งให้เข้าใจง่ายๆเลยก็จะเป็นหลักๆก็คือ หนึ่ง น้ำตาสร้างได้น้อย หรือ สอง
อืม
น้ำตาระเหยไปมากนะคะ หรือว่ากลุ่มที่สามก็คือรวมกันระหว่างกลุ่มที่หนึ่งและสองค่ะ
อืม
ในกลุ่มที่น้ำตาสร้างได้น้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นตั้งแต่
อ๋อ
เอ๊ะ เรา เอ่อ เป็นดื่มน้ำน้อยหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้น้ำตาสร้างได้น้อย
อืม
เช่นเราเป็นพวกรูมาตอยด์ เอส แอล อี หรือว่าเราไม่ได้เป็นโรค
อืม
แต่ว่าเรารับประทานยาบางอย่างที่มีผลทำให้การสร้างน้ำของร่างกายลดลง
อืม
เช่นยาแก้แพ้ ยานอนหลับ อย่างเงี้ยนะคะ ยารักษาสิวบางอย่าง
อืม
ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่น้ำตาสร้างได้น้อย ก็จะมีอีกกลุ่มนึงก็คือตาแห้งจากที่น้ำตาระเหยไปมากนะคะก็คือคนปกติเนี่ยน้ำตาของเราจะ
อืม
เอ่อ มีสามชั้นนะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นน้ำ เป็นมูก แล้วก็เป็นไขมัน
อืม
ส่วนไขมันเนี่ยจะมีหน้าที่เคลือบชั้นน้ำตา ถ้าในคนปกติเนี่ยค่ะ เราลืมตาปุ๊บเนี่ย น้ำตาคนปกติเนี่ยต้องประมาณ สิบ วินาทีถึงจะระเหย เพราะว่ามีชั้นไขมันคอยเคลือบอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้น้ำตาระเหยเร็ว เช่น เราอาจจะมีปัญหาของต่อมไขมันที่เปลือกตา อย่างเงี้ยค่ะต่อมไขมันมันอุดตัน
อื ม
ปุ๊บไขมันก็เลยไม่หลั่งมาเคลือบชั้นน้ำตา
ครับ
น้ำตาเราก็เลยระเหยเร็ว
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มตาแห้งที่เกิดจากน้ำตาระเหยเร็ว ค่ะ หรือว่าอีกกลุ่มนึงก็คือเป็นทั้งน้ำตาสร้างน้อยด้วย
อืม
น้ำตาระเหยเร็วด้วย ก็เป็นสาเหตุที่รวมเลยทั้งสองกลุ่ม
มีคนมักจะพูดคุยกันในช่วงนี้อะครับคุณหมอว่าการที่เราแบบต้องนั่งหน้าจอคอมทำงานเป็นเวลานานๆแล้วเกิดอาการตาแห้งแล้วจริงๆแล้วการนั่งหน้าจอคอมนานๆมันก็ส่งผลให้ตาแห้งได้เหรอครับคุณหมอ
เป็นปกติอยู่แล้วที่เวลาเราจดจ่อกับอะไรบางอย่างนะคะ เช่นทำหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงานหรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็พบว่าอัตราการกระพริบตาต่อหนึ่งนาทีเนี่ยลดลง ในคนปกติเนี่ยนะคะ จะต้องกระพริบตาหนึ่งนาทีเนี่ย
อืม
สิบสองถึงยี่สิบ ครั้ง แต่เพราะว่าถ้าช่วงที่เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำงานอยู่มากๆเนี่ย ก็เราก็อาจจะเหลือไม่ถึง สิบ ครั้งต่อนาทีเลย
อืม
เป็นกลไกที่เราเอาชั้นน้ำตามาเคลือบ
อืม
ตา สมมติว่าเรากระพริบเนี่ย เปลือกตาบนชนเปลือกตาล่าง เขาก็จะดึงน้ำตาที่ปกติจะเอ่ออยู่ที่เปลือกตาล่าง
อืม อ
ให้เคลือบขึ้นมาที่ผิวตาข้างบนค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กระพริบปุ๊บเนี่ย
ืม อืม
หนึ่งเลยน้ำตาไม่มาเคลือบ สอง มันระเหยไปหมดแล้ว แล้วก็จะเริ่มมีอาการตาแห้ง แสบตาเบลอ ตาเบลอได้
อืมอ๋อมันก็จะเกิดการฝืดเคืองเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาที่ทำให้การกระพริบมันไหลลื่นมากขึ้นแต่ทีนี้การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นจากที่คุณหมอบอกเราก็สามารถนั่งกระพริบตาบ่อยๆให้มันช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือเป็นการแก้ที่สาเหตุเลย ก็คือแค่เราเตือนตัวเองให้กระพริบตาเยอะๆเนี่ย
อ้อ
ก็มันก็จะเอาชั้นน้ำตามาเคลือบผิวตาได้
อืม
นะคะ ซึ่ง ซึ่งหลายครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานต่อเนื่องนานๆปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเริ่มแบบเบลอ ภาพเริ่มเบลอแล้ว เป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้กระพริบตา พอเรากระพริบตาปุ๊บเนี่ย
อืม
เอ่อ เราก็จะพบว่าเฮ้ยมันใสขึ้น ภาพมันใสขึ้น
อืม
กระพริบตาบ่อยๆ เอ้ยทำไมมันแบบมันชัดขึ้น แสดงว่าเนี้ยเป็นตัว confirm เลยว่าเรามีอาการตาแห้ง
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านก็พบว่า เอ่อ จะพยายามกระพริบตาเหมือนกัน แต่ว่าการกระพริบตาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการกระพริบตาที่มีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะ
อืม
เปลือกตาบนต้องชนเปลือกตาล่างค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยเรากระพริบแบบครึ่งเดียว
อ๋อ
ซึ่งพบบ่อยเหมือนกันใน ในคนปัจจุบัน ซึ่งเขาอาจจะกังวลว่าเดี๋ยวเราบีบตาเยอะมันจะมีริ้วรอยหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยค่ะ กระพริบแบบครึ่งๆ
ฮะ
ใช่ ซึ่งการกระพริบแบบครึ่งเดียว
มีคนแบบนั้นด้วยเหรอครับเนี่ย
เยอะเลยค่ะ เวลาตรวจตา
โอ้โฮ
เวลาตรวจตาให้ลองกระพริบตาก็จะพบว่า
ครับ
เอ่อ กระพริบแค่ครึ่งเดียว ไม่มาชนเปลือกตาล่าง อย่างนี้ก็จะไม่ทำให้น้ำตาเนี่ยที่มันเอ่ออยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นไปเคลือบผิวตาได้ค่ะ
อืม
กลุ่มนี้เวลาตรวจปุ๊บเราก็จะเห็นว่าตาเขาแห้งทางด้านล่างเยอะกว่าทางด้านบน
โอ้โฮ อืม
เพราะเขาอะกระพริบตาแค่ครึ่งเดียว ซึ่งเจอเยอะมาก
แล้วคนที่สวมใส่แมสล่ะครับคุณหมอ ช่วงนี้เขาก็บ่นกันว่าใส่แมสแล้วรู้สึกเหมือนตาแห้งขึ้นนะ มันเกิดจากอะไรอะครับ
ค่ะ ก็คืออันเนี้ยเนี่ยเป็นภาวะที่พบทั่วโลกเลยนะคะ จากหน้ากากอนามัยที่ทำให้ตาแห้ง
อืม
ซึ่งก็พบว่าการที่เราใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย บางทีแล้วมันเหมือนเป็นการเอาไปบังลมไว้ใช่ไหมคะ แต่ว่าลมเนี่ยไม่มีทางออกทางด้านหน้า
อ๋อมันย้อนขึ้นข้างบน
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยย้อนขึ้นไปที่ตา ก็เหมือนกับลมเป่าตาอยู่ตลอืดเหมือนกับเรานั่งเปิดพัดลมเป่าตา
อ ม อืม
หรือว่าแอร์เป่าตา อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้ตาแห้งได้
อืม
ซึ่งทางแก้ง่ายมากๆเลย เราก็แค่ซีลตรงส่วนบน ไม่ให้ลมมันออก แค่นี้ก็จะทำให้ลมไม่ขึ้นไปเป่าตา
อืม ทีนี้มาดูวิธีการรักษาหรือว่าวิธีการที่ทำให้มัน เอ่อ ไม่แห้งจนเกินไปเบื้องต้นดีกว่า จากที่คุณหมอได้เล่าไปแล้วว่า ลองกระพริบตาบ่อยๆ นอกจากนี้มีวิธีอย่างอื่นที่อยากแนะนำอีกไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ก็คือจากที่บอกไปว่าตาแห้งเนี่ยเกิดจากกลุ่มหนึ่งก็คือน้ำตาสร้างได้น้อยหรือน้ำตาระเหยมากใช่ไหมคะ ซึ่งการที่น้ำตาสร้างได้น้อยเนี่ยก็เกิดจากน้ำในร่างกายเราน้อยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้ง่ายมากเลย
อืม
ก็คือการเติมน้ำเข้าไปสู่ร่างกายก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งเพราะว่าบางทีเราอยู่ในห้องแอร์ตลอด เราก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้เหงื่อออกอะไร เราก็ลืมที่จะดื่มน้ำนะคะ ซึ่งจริงๆก็จะแนะนำให้ดื่มน้ำวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรค่ะ ก็จะช่วยให้ เอ่อ น้ำในร่างกายเราเพียงพอ ก็จะทำให้การสร้างน้ำอื่นๆของร่างกาย เช่นน้ำตาอะไรเงี้ย เป็นปกติ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการปรับพฤติกรรมในโรคตาแห้งอย่างที่คุณโจอี้บอกว่ากระพริบตาเยอะๆ อันเนี้ยก็จะเป็นการช่วยให้น้ำตามาเคลือบใช่ไหมคะ แล้วก็การปรับพฤติกรรมเช่นการปรับหน้าจอมอนิเตอร์ อันนี้ก็จะช่วย
อืม
ก็เพราะว่าการปรับหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยจะต้องให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เราอยู่ในทิศทางที่มองลงตลอด
อ้อ
เพื่อให้ชั้นน้ำตามาเคลือบผิวตาได้ดี เพราะว่าถ้าเราปรับมอนิเตอร์เนี่ยอยู่สูงใช่ไหมคะ
อืม
มันเหมือนกับเราแบบเงยอย่างเงี้ยตลอดค่ะ
อืม
ก็จะทำให้การกระพริบตาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพด้วย
อ๋อ
แล้วก็ชั้นน้ำตาก็จะอาจจะมาเคลือบผิวตาได้ไม่ดีค่ะ แล้วก็สภาพอากาศที่เราอยู่ที่ในห้องเงี้ยค่ะ ความชุ่มชื้นก็มีผล เพราะมีผลอะไรก็คือมีผลกับเรื่องการระเหยของน้ำนะคะสมมุติว่าเราอยู่ในที่ที่อากาศแห้งมากน้ำมันก็จะระเหย
อืม อืม
เช่นเดียวกับน้ำตาเหมือนกันก็จะมีการระเหยไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้เพิ่มความชุ่มชื้นของสิ่งแวดล้อม เช่นอาจจะมีแจกันดอกไม้ มีน้ำเปล่ามาตั้ง
อืม
อะไรเงี้ยในห้องก็จะช่วยค่ะ
อืม อา ให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายดีกว่าครับว่า เรามีวิธีการแนะนำยังไงในการปฏิบัติตัวเพื่อให้เราเนี่ยตาไม่แห้ง แล้วก็จะได้สุขภาพดี Healthy Lifestyle ไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ปรับพฤติกรรม หนึ่ง ก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันนะคะ
อืม
ถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะตาไม่แห้งมากกว่าคนที่ดื่มน้ำไม่พอ ข้อที่สอง กระพริบตาบ่อยๆ เตือนตัวเองตลอดว่าทุกครั้งที่เราจ้องหน้าจออยู่เนี่ย
อืม
หรือว่าทุกคนที่กำลังดูวิดีโอเนี่ยอยู่นะคะ ก็กระพริบตาเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าการกระพริบตาอย่างมีประสิทธิภาพให้เปลือกตาบนชนเปลือกตาล่างเนี่ย จะทำให้ชั้นน้ำตาเคลือบผิวตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
แล้วก็มองเห็นเคลียร์ขึ้นนะคะ ข้อที่สาม
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกแห้งระคายเคืองมาก แล้วก็สามารถเติมน้ำตาเทียมช่วยได้ แล้วก็ข้อที่สี่
อืม
ก็คือสูตรพักสายตา ยี่สิบ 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 นะคะก็คือทุก
เป็นยังไงครับคุณหมอ?
ยี่สิบ นาทีที่เราใช้สายตาจ้องหน้าจอเนี่ย ให้พักสายตาเป็นเวลา ยี่สิบ วิ โดยการมองไปที่ไกลๆอะนะคะนอกหน้าต่าง
อ๋อ
ยี่สิบ ปุ๊บ ค่ะ ก็คือ ยี่สิบ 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 อันนี้ก็จะช่วยให้ หนึ่ง ก็คือไม่ลดการเพ่งที่จะทำให้เราปวดตาไม่สบายตาตาล้าได้ด้วย
อืม เอาไปลองใช้ดู แล้วก็น่าจะรู้สึกว่าอาการระคายเคืองตาหรือว่าตาแห้งน่าจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิด เอ่อ ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติหลังจากที่ได้ปรับการใช้ชีวิตจากที่คุณหมอแนะนำแล้ว ผมว่าไปหาจักษุแพทย์น่าจะดีที่สุดนะครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ เดี๋ยวไว้วันหลังเรื่องสายตาอะไรที่สงสัยจะให้คุณหมอนำมาเล่าและนำมาฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่วันนี้เราได้คุยกับคุณหมอศศิไปนะครับ เราได้เห็นแล้วว่า โอ้โห การกระพริบตามันสำคัญขนาดไหน หากเรากระพริบตาแบบไม่มีประสิทธิภาพ มันอาจจะเกิดการตาแห้ง และหากเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มันก็จะส่งผลให้เป็นแผลและรักษายากยิ่งขึ้นอย่างที่คุณหมอบอกไป ถ้าเริ่มรู้สึกว่าอาการตาแห้งมีเกิดขึ้นแล้ว ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็กระพริบตาบ่อยๆ อาจจะช่วยให้คุณรู้สึกอาการตาแห้งเนี่ยมันดีขึ้นบ้างนะครับ ในครั้งหน้า Healthy Life และผมโจอี้จะนำเรื่องราวสุขภาพเรื่องไหนมาฝาก ห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ถ้าเราปล่อยให้ภาวะตาแห้งเกิดอย่างเรื้อรังเนี่ย ก็จะทำให้เกิดแผลที่กระจกตาได้ซึ่งถ้ามีแผลเนี่ยก็จะทำให้
อืม
หนึ่ง อาการไม่สบายตายิ่งเพิ่ม หรือร้ายแรงกว่านั้นก็คือมีโอกาสติดเชื้อที่ผิวกระจกตาได้ แล้วก็จะต้องใช้การรักษาที่ซับซ้อนขึ้น
โอ้โฮ รีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากหนักจะได้เป็นเบาเนาะคุณหมอ